สวัสดีครับสวัสดียามเย็นครับ วันนี้พามาเที่ยวชมนะครับสวนสาธารณะ อีกแห่งหนึ่งของกรุงเทพมหานครครับ เป็นสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติร.9นะครับ อยู่ตรงพระราม3อยู่ใต้สะพานแขวนพระราม9เลยนะครับ บรรยากาศยามเย็นวันนี้สดชื่นมาก ลมพัดเย็นสบายๆเลย อากาศร้อนนิดหนึ่งนะครับ อากาศร้อนนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่ามันมีลมพัดเย็นสบายๆ อยู่ใต้สะพานแขวนเลยนะครับ สวยมาก ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาครับ ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา บรรยากาศดีร่มรื่นนะครับ มาออกกำลังกายยามเย็นกันนะครับ เพื่อสุขภาพที่ดีนะครับ มาออกกำลังกายกันครับ บรรยากาศยามเย็นสวยครับ คนยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ก็มีคนมาออกกำลังกายบ้างนะครับ แต่ยังไม่เยอะนะครับ สักจะ6 โมงนะครับ จะเยอะเลยล่ะนะครับ ตรงนี้เป็นสวนสาธารณะนะครับ ไม่ใหญ่นะ ขนาดเล็กนะครับ แต่ว่าบรรยากาศดี มีต้นไม้เยอะเลยนะครับ ร่มรื่นดี และที่สำคัญนะครับ มันจะอยู่ติดแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะครับ บรรยากาศยามเย็นของแม่น้ำเจ้าพระยาสวยมาก ยิ่งถ้านะครับพระอาทิตย์จะตกดินนะ ตอนเย็นๆจะสวยสวยมากๆเลยเนี่ยถ้าพระอาทิตย์ตกดินมันจะสวยมาก แต่ตอนนี้แดดมันก็ <laughs> แดดจ้ามากเลย แดดจ้า บรรยากาศยามเย็นครับ มาออกกำลังกาย แต่ว่าไลฟ์สดนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูบรรยากาศชวนมอง บรรยากาศดีนะครับ ของสวนสาธารณะแห่งนี้นะครับ อยู่ติดถนนพระราม3ไปมาสะดวกสบาย จะมีลู่วิ่ง ลู่จักรยานนะครับ แล้วก็จะมีสนามเด็กเล่นนะครับ เล็กๆนะครับ เล็กๆนะครับ ตอนนี้5 โมงกว่าแล้วนะครับ บรรยากาศดีมากเลย ตอนเย็นนะครับ ครอบครัวก็จะพาลูกหลานมาเดินเที่ยวชมนะครับ มาเล่นเครื่องออกกำลังกาย ต้นไม้เยอะเหมือนกันนะต้นไม้ใหญ่เลยต้นเนี้ย อันนี้เป็นต้นอะไรอ่ะ ต้นหกกระจง ใหญ่เลย อันนี้จะเป็นสะพานแขวนพระราม 9นะครับ แล้วก็ ที่เปิดใหม่ จะเป็น สะพานพระราม 10นะครับ ท้องฟ้าแจ่มใสสวยงามยามเย็นครับ อันนี้ก็จะเป็น ธนาคารกสิกรสำนักงานใหญ่ แต่ว่าตอนนี้น่าจะย้ายไปอยู่จุดอื่นแล้วนะครับสำนักงานใหญ่ วันนี้โชคดีไม่มีฝน ปกติอาทิตย์นี้พายุวิภาเข้านะครับ เวียดนามไทยก็จะมีผลกระทบบ้าง อาทิตย์ที่ผ่านมาท้องฟ้ามืดครึ้มเลยนะครับ แต่ว่าฝนไม่ตกนะ แต่ว่าวันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสเลย นะ สะพานแขวนพระราม 9ครับ ต้นไม้เยอะร่มรื่นดี มาดู กีฬานะครับ มันไม่ใช่ตะกร้อแต่เป็นลูกคล้ายๆลูกขนไก่แต่ว่าจะใช้เท้าเตะนะครับ มันคล้ายๆกับตะกร้อลอดห่วงอะ
และคนที่มากับผมแม่ง บริการดีๆเขาก็รักแล้ว มันถามผมว่าไอ้มึงมาเลยเล่นเป็นลีดเดอร์แบบว่ามาเป็นทัวร์ลีดเดอร์อ๋ออันนี้ทัวร์ลีดเดอร์โอเค แล้วแม่ก็เปิดสไลด์
โอ้ฝีมือเยี่ยมเลย
ให้โดบอกตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะ ประตูรถซูบารุอ่ะแล้ววับแม่ง ออกเลยนะก็ฟังฟัง อย่าไปเล่นลูกเร็วกว่ามัน ก็จะไม่พูด แล้วปั๊มที่เก่า
ถามมาก่อนว่าเขาเล่นหรือเปล่ายืนอยู่อย่างเนี้ย ยืนบื้ออยู่เนี่ย
ไอ้เหี้ยเข้าห้องน้ำมันเขียน
เยี่ยมยอดมากเลย
ใช่ไหมที่มันเขียน ว่างมันก็ไม่รู้ แปลว่าอะไร
<laughs>
โอ้ยไปไหนเนี่ย เติม
เยี่ยมมาก <laughs> มาออกกำลังกายนะครับเนี่ยมาออกกำลังกาย <laughs> แต่ก็ไลฟ์สดไปด้วยนะครับ <laughs> เป็นสวนสาธารณะที่ไม่ใหญ่นะ ก็ แต่ว่าเดินก็ ถ้าวิ่งหรือเดินก็โอเค เยอะเนี่ย ได้หลายกิโลเหมือนกันนะครับ ที่สำคัญบรรยากาศมันร่มรื่นดี มันมีต้นไม้นะครับ ตอนเย็นๆเนี่ยคนก็จะออกกำลังกายกันเยอะเลย ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ คุณสิริวิภานะครับ สวัสดีนะครับผม คุณอะไรนะ Oppo A3X <laughs> ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม ปกติก็จะวิ่งบ้างนะครับ วิ่งบ้างเดินบ้างสลับกัน ตรง สวนสาธารณะตรงนี้มัน จะ ไม่มีที่จอดรถเยอะนะครับมีนิดหน่อย นะ เนี่ย ถ้ามาแล้วไม่มีที่จอดรถเขาจะต้องจอดรอก่อน รอจนกว่าว่าจะมีคนออกนะครับ ลานจอดนะครับอยู่ใต้สะพาน มีน่าจะไม่ถึง50คันด้วยมั้ง นะ เพราะฉะนั้นคนที่จะ มาก็ต้อง รอคิวนะครับรอคิวแหละ
ของกลับแล้วของสวัสดี
ส่วนมากคนที่มาวิ่งส่วนมากเขาจะรู้จักกันนะ <laughs> เจอหน้าเขาทักทาย <laughs> ดอกบัว
วันนี้เป็นไงบ้างนุ้ย
มี
ชายแดน
มีดอกมาเยอะเลยนะฮะ น้ำก็จะแห้งละ อันนี้ก็ดอกสีม่วงสวยอยู่นะ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกคนที่มารับชมนะครับ มาให้กำลังใจนะครับ <laughs> เดี๋ยวจะขอยุติการไลฟ์สดไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ